สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของที่ซื้อมาจากสำเพ็งกันนะ เริ่มจากร้านชาวาก่อนเลยร้านชาวาใช่ไหม มี อาโอยาม่านะ วอฟเฟิลอาโอยาม่า ปังปอคิตตี้นะอุ้ย น่าจะของแท้ นะเขามีตรงนี้ สโล เวอร์ มีเป็นเนี่ย หักได้สนูปี้เริ่มแลแล้วนะคะ อุ้ยแตกเลยถุง เป็นจัมโบ้บัสบันแท้ มีเป็น อันนี้น่าจะแลนะคะ อุ้ย ตัวนี้ไม่ค่อยสโลแต่แรง อันสุดท้ายเราชอบมาก Little Twin Star นะ นี่นะแท้เราชอบ Little Twin Star มาก หล่นเลย โอเค มันเก็บของก่อน ร้านชาวาไม่ค่อยเยอะ เราจะรีวิวสกุชชี่ก่อนนะของที่เป็นสกุชชี่ มีของที่เรารับมาขายด้วยเป็นสกุชชี่นี่ถุงนี้รับมาขายบางตัว แต่บางตัวก็ไม่ขายแต่เราจะรีวิวให้ดูหมดเลยนะ เหมือนโถ หรือบอลสีไม่รู้ เป็นมินินะ ของแท้ มินิบัชบอล แท้ มินิพวกมินิบัชบอลแท้หมดเลยนะนี่ก็แท้ เรารับมาขายอันนี้มินิซาลาเปาอันนี้ไม่แท้ โอเค ร้านนี้หมด โอเคมาดูร้านนี้บ้างอันนี้เราจะรีวิวให้ดูก่อนนะเดี๋ยวถึงบ้านเราจะบอกว่าไหนขาย ก็คือนี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะ เราจะไม่พูดนะ นี่เป็นพอโดลิงมานี่ตัวเดียวเอง นี่ก็มาตัวเดียวนะแฮมเบอร์เกอร์ นี่เราไม่ขายเด็ดขาดช็อป เป็น XL เกรดเยอะมาก ไม่ขายเลยตัวนี้เราชอบค่ะ ไม่ค่อยมีนะในร้านนะมีแค่ตัวเดียว นี่ก็จะมีแมวนะเป็นแมวแล้วโดนัทแมวมาเยอะ มา5ตัวนะโดนัทแมว มีตัวนี้สี น้ำตาล สีเขียว สีชมพู สีเหลือง โอเค ร้านนี้ เก็บใส่ถุงก่อน ร้านนี้เราซื้อโคมไฟมาด้วยนะ โคมไฟเอาไว้ถ่ายคลิป โอเคต่อมาก็จะเป็น สิ่งที่เรารอคอย แว่น เล่นสงกรานต์นะคะ เราชอบมากมี3ม่วงสีชมพูแล้วก็สีส้มสีสองสีนี้แจ๊ดมากแต่นี้ไม่ค่อยแจ๊ด แล้วอันนี้ก็ มี นี่ แล้วก็ไอพีน ดาวนะคะ อันนี้เป็นพวกรูมแบนนะเราซื้อมา แบบยางแดง เห็นมันถูกแล้วมันเลิกคิดแล้วแต่เรายังคิดอยู่นะขาว ชมพู แดงส้ม ดำ
เอามองก็
เหลืองเมื่อกี้ถ่ายรูปนะ ม่วง ฟ้า น้ำเงิน เขียว เป็นฮูปนะ ดำค่ะ แล้วก็พวกนี้เขาแถมมาเยอะเวอร์เลยพวกตัวถังอะไรประมาณนี้ แถมมาเยอะเวอร์ ประดับ แป๊บนึงพ่อแป๊บนึงดิหนูจะรีวิวก่อน แล้วอย่างสุดท้ายก็เป็นปืนฉีดน้ำนะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นของน้อง เรานะ เป็นตัวนี้เลย หน้ากาก
ทำหน้ากากนี้เห็นกระต่าย อันนี้ของบักริว
โอเคมีอันนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายดีใจมาก